มื้อนี้เมนูแกงหน่อไม้ด้วยครับเพื่อนๆครับ วันนี้เมนูแกงหน่อไม้นะครับ บ่หลายดอกครับมื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้กับหมกหน่อไม้ครับมื้อนี้ กำลังปอกครับ นี่แหละครับหน่อบ่ใหญ่ดอกครับพอดีแกงครับเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละครับผม แกงหน่อไม้กินครับเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วครับ ผมอ่าจักจักเอาเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นก็ทุบเนาะบางคนเพิ่นก็แกงแบบทุบ อันนี้สิแจ้งแกงแบบจักเอาครับผมเฮ็ดมันเป็นเส้นเป็นเส้นครับบางคนเพิ่นก็ทุบทุบทุบแล้วก็แกงเลยครับแล้วแต่มักเนาะครับเพื่อนๆครับ แกงกินตอนแรกเนาะครับผมหมกหน่อไม้นำครับ หลังจากที่จักแล้วเนาะครับ ก็ต้มต้มให้มันจืดก่อนครับพอต้มจืดแล้วเราจังแกงจังได้เอาน้ำ อันต้มนี่ออกแล้วก็ตั้งเอาน้ำยานางลงครับผมเพื่อนๆครับนี่แหละครับต้มเดี๋ยวต้มให้มันจืดก่อนเนาะครับผมครับบัดนี้ก็สิแกงนะครับ อ่าข้าวเบื่อที่ตำ ผสมกับพริกแล้วก็เอาลงนี่เลยครับแล้วก็เทน้ำยานางลงบัดนี้เพื่อนๆ ได้กินดูดีนะครับหน่อไม้นะครับลงหลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆก็น้ำยานางก็จงไว้นิดนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าเวลาแกงไก่มันสุกแล้วก็เอาลงอีกนิดนึงครับเอาน้ำยานางลงอีกนิดนึง มักได้ก็จัดไปเลยนะครับเพื่อนๆมักเข้มมักเนี่ยอะไรก็จัดไปเลยครับแกงหน่อไม้นี่แล้วแต่คนมักครับเพื่อนๆครับบางคนเพิ่นก็แกงใส่ตีนไก่เนาะ บางคนเพิ่นเอิ้นว่าแกงเป๊ะ แต่อ่า บางคนเพิ่นก็แกงใส่แต่เห็ดหูหนูเห็ดอ่าบดเนาะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวถ้าให้เขาสุกก็สิแกงนะครับผม นะครับเพื่อนๆครับสุกแล้วครับผม ใส่ผักขะแยงแล้วก็ คนๆแล้วก็ เหลือแต่กินครับอันนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับเมนูมื้อนี้ครับผมแกงหน่อไม้ครับผม ผักขะแยงแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูน้ำเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ก็ เมนูแกงหน่อไม้นี่เอาลงหลายคลิปเลยเนาะครับเนาะ อย่าเผาเบื่อกันด้วยครับผม เมนูแกงหน่อไม้นี่ครับกินเกือบคู่มื้อก็ว่าได้ครับเพื่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าวครับก็คือมี แกงหน่อไม้เนาะครับเนาะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็ใส่ผักขะแยงบ้านเนาะครับเนาะแล้วก็ มีหนึ่งปลาทูน้ำครับผมเพื่อนๆนี่แหละครับอาหารเย็นมื้อนี้ครับผมกะข้าวเหนียวห่อนๆครับ บ่มีผักกินกับครับบ่ได้ไปหาผักมาครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เขามาติดตามคลิปของกันและกันครับผม นี่แหละครับอาหารเย็นกินข้าวเย็นน้ำกันนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ